วันนี้พามารีวิวรถตัดหญ้าของช่างปิ๊งเพชรบุรีครับ
ดู
น้ำหนักตัวเท่าไหร่พี่เห็นตัวมานี้
ประมาณอู้อ่ะจริงๆแล้วอ่ะผม แค่ทำสนุกสนุก ทำเพื่ออยากลอง
ความชอบ
ความชอบ
แกเซียน
ใช่
<laughs> แกเซียน
ประมาณนั้นแกเซียนแกก็เดี๋ยวเนี่ยนะครับวันที่ 12 งานนะโคกตัวนี้เป็นเครื่อง มิตซูครับ 6M61
มิตซู 6M61
ใช่ครับ
โบอะไรพี่
ครับ
ไอตัวปากนี่ก็มันเหมือนรถอ้อยไหมพี่ใช่ไหมเหมือนรถอ้อยไหม
มันเหมือนไหมมันคนละแบบกันครับ
คนละแบบเหรอ
เป็นหินลับมีดของเขา
มีรับด้วย
เนี่ยฮะใช่มีที่ลับในตัว
ไอ้ยะ สวัสดีครับอยู่กับช่อง @BT นะครับวันนี้พามารีวิวรถตัดหญ้าของช่างปิ๊งเพชรบุรีครับ รถตัดหญ้าเนเปียคันนี้ นี่รถ อู ช่างหนุ่มครับ อูช่างหนุ่มหนุ่มเจริญการช่าง สุพรรณบุรี นี่ครับไซส์นี้เห็นขนาดเท่านี้นะต้องบอกว่าไม่เบานะน้ำหนักพี่แกนี่หนักเอาเรื่องนี่ครับเจ้าของรถสวัสดีครับช่างปิ๊งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงพี่ตัดหญ้า
ใช่ครับตัดหญ้าเนเปีย
เนเปีย
ใช่
อันนี้ ขายยังไงพี่ รายละเอียด
ขายยังไงก็ขายเป็นตันตันก็อยู่ประมาณแพ็คบรรจุใส่ถุงก็อยู่ประมาณตันละ1,600
เป็นตัน ตันละ1,600
ใช่
ถุงดำ
ใช่ครับถุงดำๆคือแพ็คบรรจุถุงไปรับที่โกดังได้เลยที่อูเก่าพี่อ่ะ
อ๋อ ติดต่อตามนี้เลยนะครับรายละเอียด
ที่อูเก่าเลย
ก็
ส่วนถ้า ฟาร์มใหญ่ๆเจ้าใหญ่ๆที่เขาอยากจะได้เป็นเบ้าอัดใส่บริการแล้วก็ไปส่งให้
อ๋อพร้อมเอาดำไปส่งยันฟาร์มเลย
ใช่ครับตัน
อ๋อ
ถ้าลูกค้ามารับเอง ผมตัดให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ตันละ 1,000 บาท
ตันละพัน
มารับเอาได้ที่นี่เลย
รับเอง พร้อมเอารถมารอเลย
ถ้าไปส่งในเขตจังหวัดเพชรบุรีก็เพิ่มอีกตันละ200 บาท
ตัน200
ใช่เป็นค่ารถขนส่ง
พร้อมอ๋อคือรวมค่าส่งไปแล้ว
ใช่ตันละ 1,200 บาท
ก็คือปกติพวกนี้เนี่ยเขาเอาไปเลี้ยงวัว
ใช่ครับ
แพะได้พี่
แพะได้ครับ
ได้เหมือนกัน
ได้หมดได้เหมือนกันปลาก็กินครับปลานิลอะไรพวกเนี้ย
ปลาด้วย เหรอผมเพิ่งรู้เลยเนี่ย
ใช่พวกใช่พวกปลานิลเขามีคนก็เอาไปซื้อเอาไปเทไว้ในน้ำอยู่ปลานิลเขาก็กิน
คือมันต้องหมักก่อนพี่ปลานิลเนี่ยต้องหมักก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะอยู่ในถุงดำมันหมักอยู่แล้ว มันจะหมักกระบวนการของเขาเรียบร้อยแล้ว
มาพี่มาดูรถตัดกัน
ได้
อันนี้
สาธิตให้ดู
น้ำหนักตัวเท่าไหร่พี่เห็นตัวมานี้
ประมาณ7 ตันครับ
7 ตันโอ้สุดจัด
7 ตัน ถ้ารวมของด้วยมีของอยู่เต็มตะกร้าก็อยู่ประมาณ9 ตันถึง10 ตันแล้วแต่หญ้าถ้าหญ้ามีน้ำหนักเยอะก็10 ตันทะลุเลย
ผมมองเหมือนว่าหญ้าไม่หนักนะแต่ความจริงหนักเอาเรื่อง
หนักหนักครับหนักเอาเรื่องเลยเพราะหญ้าชุดนี้ที่ผมตัดนี่เอาง่ายๆเลยผมไม่ได้ปล่อยให้แก่ขนาดนี้หรอกแต่มันตัดไม่ทัน
หรอ อ๋อถ้าแก่นี่คือมันยิ่งหนัก
<laughs> มันจะเบาครับ
อ๋อเบาเหรอ
มันจะเบาเพราะว่าลำต้นเขามันจะเริ่มฝ่อขึ้น
เริ่มแห้ง
เริ่มแห้งอายุก็เต็มที่ถ้าว่าตัด ได้กำหนดของเขาก็ประมาณ4-5 เดือนกำลังพอดีเลย
4 ถึง 5 เดือนคือถ้าเป็นตอนไงพี่มันสามารถใช้ได้
ใช่ครับ
ปลูกมันงอกได้อีกกี่งวด
ได้ครับ ก็ตอหนึ่งที่ผมปลูกไปนี่ ถ้าบำรุงดูแลดีๆ แบบผมอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
อยู่ได้เป็น10 ปีครับ
10 ปีแล้วโอ้โห
ใช่10 ปี
สุดจัด
10 ปีครับตัวนี้
อืม
มันดีกว่าอ้อยเลยครับนี่อ้อยที่ปลูกไว้ข้างๆ3 ปีก็เริ่มแล้วครับ
จริง อืม
เริ่มไถทิ้งแล้วพอหมดสัญญาเช่าแล้วก็ต้องไถใหม่
อ่า อ่า อ๋ออันนี้คือ
แต่นี่
ของพี่เลยนี่
ใช่ครับใช่เปลี่ยนจาก
โอ้
อู มาทำนี่
ดีกว่า
แต่อูอ่ะจริง ๆ แล้วอ่ะผมแค่ทำสนุกสนุก
อ่า อืม
ทำเพื่ออยากลอง
ความชอบ
ความชอบ
แกเซียน
ใช่ประมาณนั้นแกเซียนแกเซียน
<laughs> แกเซียนอ่า
แกเซียนด้วยแล้วก็เหมือนอยากจะค้นหาอะไร
อ่า
เหมือนแบบหาความรู้เพิ่มเติมแค่นั้นเองว่าเราจะ
อืมอืม
ความรู้ของเราเนี่ยจะทำไปได้สักแค่ไหน จริงๆแล้วรถที่ว่าทำไปแข่งไปอะไรเงี้ยถามจริงผมอยากจะไปสนุกมากกว่า
อืม อืม
ไม่ได้จะไปแข่งหรือว่าไปนั่นกับใครอะไรยังไง
อ่าอ่าแล้วปีนี้
ใครมีดีอะไรก็ปล่อยกันมาโชว์กันมาคุยกันดีกว่าครับช่าง
อืม ใช่
ดีกว่าเยอะเลยครับ ดีกว่ามาขิงกันอะไรกันให้มันเป็นปัญหา
ใช่มันได้ก้าวหน้าด้วยไงประมาณนั้น
ใช่ใช่คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนอยากเห็นน้องรุ่นใหม่ๆ
แล้ว
อยากเห็นนะครับ ที่ว่าทำแล้วแบบออกตัวแบบยกหน้าได้เงี้ยโอ้โหอยากเห็นมากเลย
แล้วปีนี้เจ้าเงาะได้ไปปะ
เจ้าเงาะอาจจะไม่ได้ไปครับ เพราะว่าที่เขาระบุมามันวันที่
ว่า 23
23ใช่ไหม
23 23
ทีนี้มันตรงกับโรงงานเปิดหีบแล้ว
อ๋ออ้อย
ใช่ มันตรงกับโรงงานเปิดหีบแล้วก็
อืม
เสียดายด้วยนะ แล้วก็เสียใจด้วยกับพี่น้องๆ แล้วก็พี่ๆ หลายๆ คนที่ว่าติดตามผมอยู่นะครับ
อดอีกแล้ว
อดเลยแต่ถ้ามีรายการอะไรนะทำบุญที่
อืม อ๋อ
นาโคก
นักโคก พี่ก็ไป
ติดต่อไปครับ ผมติดต่อนาโคกไปเรียบร้อยแล้ว
เพื่องานนี้เลยเพราะอะไรเหรอ
ใช่ครับ ใช่ใช่
โอ้
ก็ไปร่วมบุญกับนาโคกเขาหน่อย จริงๆชอบแกเขามานานมากแล้ว
อืม FC ไอ
นาโคกอ่ะมีโอกาสเดี๋ยวจะเอาเสื้อมาให้แกด้วย
จะบีบลูทูธอะ
ได้ใช่ใช่ใช่ชอบมากเลย
มา
พูดตรงดีแก
อืมอืม
ชอบชอบครับ ก็เดี๋ยวเนี่ยนะครับ วันที่12งานนะโคกแล้วก็มีเห็นว่ามีอะไรนะ
อืม
สนามมิตรผลใช่ไหม
อ๋อลาลี
โชว์รถ
ทันช่วงพฤศจิกามั้ง
ครับก็ฝากตัว
อืม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับโซนราชบุรี เดี๋ยวจะไปเที่ยวเยี่ยมชมรถสวยๆครับ
เตรียมเตรียมชมได้เลยครับผม
ครับ เดี๋ยวผมก็จะเอารถไปร่วมไป
มา
ไอ้สวยไม่ค่อยได้สวยเท่าไหร่นะครับ
ไปร่วมงาน
อาจจะถ้ามีที่กว้างพอก็เดี๋ยวอาจจะไปตึกยางเล่นซะหน่อย
<laughs>
<laughs> ทำไมคว่ำนะ <laughs> ทำไมคว่ำซะก่อนนะ
ดิฟโชว์ ดิฟโชว์ใช่ไหม
หัวคว่ำอย่างเดียวนี่แหละ
โหสุดจัดเลยไม่เคยมีใครทำที่แบบดิฟยังไงนะคันแรกเลยคือฮากันมาก แล้วพี่คันเนี้ย ช่วงล่างเครื่องอะไรพี่อันนี้
ตัวนี้เป็นเครื่องมิตซูครับ 6M61
มิตซู 6M61
ใช่ครับ
โบอะไรพี่
เทอร์โบเป็นโฮเซ
ใช่
HX 40ครับ
X40 อืม
ใช่ครับหกหลังก็ประมาณเบอร์60
ช่วงล่างอะไรพี่อันนี้
ช่วงล่างตัว 12 HP ครับ ช่วงล่าง
อ๋อก้อน 12 HT
ส่วน
หมด
แม่ปั๊มที่ปั่นก็เป็น12ของไดกิน
อ๋อ ไดกิน
เป็นไดกินส่วนตัวบนนั่นก็จะเป็น ปั๊มคู่21ครับ
กับคู่เบอร์ 21
ประมาณนั้นที่พี่หนุ่มเขาแจ้งผมมานะครับ
ครับอืม
ครับประมาณนี้
ไอตัวปากนี่ก็มันเหมือนรถอ้อยไหมพี่ใช่ไหมเหมือนรถอ้อยไหม
มันเหมือนไหมมันคนละแบบกันครับ
คนละแบบเหรออ๋อ
ถ้าเป็นรถตัดอ้อยมันจะมีใบตัดโคนข้างล่างแล้วก็จะช้อนลำอ้อยขึ้นมาสับท่อน
อ๋อ
ใช่แต่นี่มันจะ
อ๋อ
ต
มันยังไงพี่นี่
ัดโคนเป็นใบตัดโคนเหมือนกันครับ
ครับ
นี่ฮะผมมากเป็นใบตัดโคนแบบ
อ่า
รถเกี่ยวข้าวนั่นแหละครับ แบบนี้
อ่าใช่ได้อย่างนี้อืม
เนี่ยคมมากเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเคียวลำต้นเข้าลูกหนีบแล้วก็จะไป
อืม อ๋อ
ไปถึงขนาด
อันนี้
โม่
ออปโตโม
เป็นตัวช็อปเป็นชิ้นงานเซนหนึ่งครับ
อ่า อืม อืม
ชิ้นงานออกมาก็จะประมาณเซนหนึ่ง
อืม
ประมาณนั้นครับ
แล้วก็มันพ่นขึ้นยังไงพี่อันนี้
ก็จะเป็นใบพัดดันขึ้นไปเข้าตะกร้าครับ
ใบพัดอยู่ไงครับ
ใบพัดอยู่ข้างในให้เปิดดู
อ๋อก็มันมีตัวช็อปตรงปากเลย
ใช่ครับ
นี่ครับ อ๋อเปิดอย่างนี้
แล้วตัวนี้จะเป็นหินลับมีดของเขา
อ๋อมีรับด้วย
เนี่ยฮะใช่มีที่ลับในตัว
ไอ้ยะ อืม
นี่ครับ ค่อนข้างที่จะคมนะ
อ๋อนี่คือตัวพัด
นี่เนี่ยอันนี้คือใบพัด
อืม
เนี่ยเขาจะปั้นท่านี้ครับ
โหมันแรงมากเลยพี่นะ
ก็ใช้ได้เลยครับแรง
อืม
ได้การนี่อันนี้ใบตัดของ
อืม
อันนี้ก็ ตัดหญ้ามา น่าจะได้ประมาณ20 ตันแล้วเริ่มทื่ออีกแล้วเดี๋ยวต้องเตรียมรับอีกแล้วครับ
อ๋ออ๋อ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะรับวันต่อวันครับตัวนี้
อืมอ๋อคือรับนี่ก็คือเราใช้ไอ้ตัวนี้เลย
ใช่ครับ พอติดเครื่องปุ๊บมันก็หมุน
อืม
แล้วก็ขันหินตัวนี้เข้าไป ค่อยๆขันเข้าไป
อ๋อ มันได้อย่างนี้เลยนะ
ใช่ อันนี้ฝีมือคนไทยครับตัวนี้
อืม
ถือว่า
สุดยอดเลย
ดีเลยครับ ที่พี่หนุ่มเขาทำมา
ใช่ใช่พี่ อืม
ถือว่าโอเคเลยครับ
แล้วไอ้ตัวกำลังนี่มันก็ส่งผ่านเพลากลาง
ส่งผ่านจากเครื่องมาเกียร์
ครับ อ๋อ
เกียร์ก็เป็นเกียร์ โม่ปูนนี่แหละครับ
อ๋อเกียร์โม่
รู้สึกจะเป็นเกียร์ของนิสสันนะที่พี่หนุ่มเขาเอามาใส่ให้ผมเป็นนิสสันรุ่นไหนไม่รู้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
อืม อืมแล้วตอนทำงานใช้รอบสูงไหมพี่เครื่องอะ
ประมาณ 1,500ครับโดยประมาณ1,500 รอบสูง
พันกว่ารอบ 1,500 แล้วเข้าเกียร์อะไรพี่
ตอนนี้ที่ผมใช้อยู่ก็ประมาณเกียร์4ครับมันก็ปั่นประมาณรอบต่อรอบ
เราตลอดพอดี
ใช่จะค่อนข้างกินกำลัง
เหรอ
มากกว่านะ
เหรอ
เพราะว่าเหมือนเกียร์4ดันเทิกตลอดอะ
อืม
เพราะว่าเวลาหญ้าโหลดเข้าตลอดปุ๊บเสียงเครื่องจะโหลดมาก
เหรอ
ใช่มันดันเทิกตลอดเลย
อืม
ว่าไง
ต้องรอชม
ครับ
อันนี้ก็ข้างในมันมีเกียวปั่นไหมพี่ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับนี่ฮะเป็นตัวนี้เลยที่จะปั่นแล้วก็ส่งลำเลียงของไปเข้าตะกร้า
แรงจัด
ตัวนี้ปล่องก็จะเป็นปล่องลำเลียง
อืม อืม
ก็จะเปิดออกเวลาเปิดออกได้
ครับ
มีประตูเปิดออกเพื่อเวลาหญ้าตันอะไรตรงเนี้ย
อ๋อเพื่อมันติด
ใช่แล้วก็ดึงออกได้
อืม
ซึ่งแก้ปัญหาได้ง่าย
อืม อารมณ์เหมือนพวกรถเกี่ยวข้าวสาลีเมืองนอกอะ
ประมาณนั้นเลยครับแต่อนาคตได้เห็นแน่ รถเกี่ยวข้าวนอก โครงการ
พี่ปิงว่าแค่ตรงปางนี่ก็ประมาณ2-3 ตัน
ใช่ครับตรงปางเนี่ย
โอ้ ยโคตรหนัก
หนักหนักครับเพราะว่าชิ้นงานของ
อืม
บ้านเราจะเน้นความหนา
ในแข็งแรง
เน้นแข็งแรงครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นชิ้นงานเป็นหัวนอกชิ้นงานของเขาจะบาง แต่เหล็กของเขาค่อนข้างที่จะดีกว่า
เก็บดี
เกรดดีกว่าชุบแข็งกว่าแล้วน้ำหนักของเขาก็จะเบากว่า
อืม เบากว่าอีก
ใช่เบากว่าแต่ของไทยเราก็
โอ้
บวกเอาความหนาเพิ่มเข้าไป
อ่า ละ
เพิ่มให้ความแข็งแกร่งเข้าไป
หนาชัวร์สุด
มันก็เลยกลายเป็นหนักหน่อย
อืม
แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ คนไทยทำได้หมด
พอบอก พอบอกได้พี่ราคาประมาณเท่าไหร่ไปได้ไหม
อยู่กับ เราเลือกช่วงล่างด้วยแต่ถ้าราคาแบบมาตรฐานของเขาอะอยู่ประมาณ1,700,000
โอ้ ครับ
บาทถึง1,800,000 บาท
1.7 ล้าน 8
ใช่ใช่แต่ถ้าเอาตัวเดินแบบแมงปอง
อืมราคาประมาณนี้ ครับ
โซ่เดินแมงปอง
ครับ
เหยียบ2 ล้านแน่นอนครับ
อืมของดีเนาะตรงกันของดี
ใช่ครับถ้าเล่นช่วงล่างดีๆก็2 ล้านเหยียบแน่นอนครับ
อืม
ยังแม่ อะไรนะแม่ปั๊มตัวใหม่ไอ้ข้างล่างไอ้ข้างบนกับข้างล่างถ้าเป็นของใหม่หมดเลยก็เหยียบแตะ2
ครับ ครับ
ล้านอยู่แล้ว
อืมเอ้พี่อันนี้ ต่อทำงานนี่คือใช้คัดด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอ
มีคลัตช์มีไฟวิวก็พูดง่ายเหมือนเครื่อง
้
กับเกียร์ทั้งตัวเลยเขาเอามาวาง
อืม อืม
แล้วก็โม่ปนปู โม่ปูนที่ว่าตัวบนนะไปปั่นปั๊ม ไปปั่นปั๊มขับเคลื่อนที่จะไปปั่น
อ่า
ตัวเดินข้างล่าง
อืม
ส่วนเกียร์นี่ออกท้ายก็ไปปั่นโม่ได้เลย
อืม อ่า
ใช่
ระบบก็จะเหมือนพวกรถปั่นดินประมาณนั้นนะครับ
อ่า
เหมือนกันเลย ตรงนี้ก็คือหม้อน้ำนะครับแล้วหม้อออยพี่หม้อออยอยู่ไหนครับ
หม้อ oil จะอยู่ด้านหลังครับ
อ๋อออยอยู่หลัง
จะเป็น oil ไฮดรอลิก
ครับ
แต่ถ้าเป็น oil อินเตอร์จะไม่มีฮะตัวนี้จะต่อตรงข้ามเลย
นี่ก็เป็น อืม
อันนี้ oil ไฮดรอลิกครับนี่ที่เห็น
อ๋ออยู่เนี่ย
นี่เลยครับเนี่ย oil ไฮดรอลิก
ผม ผมนึกว่าไอตัวการ์ด กันพัดลม
ไม่ใช่นี่เลยครับ
อ๋อตัวออย
oil ไฮดรอลิกของเขาเพราะเขาทำค่อนข้างที่จะแข็งแรงหน่อยเพราะว่าเวลาเราตอนถอยอะ
ไอ้ยะ อย่างนี้เลย อืม
อาจจะโดนพวก หญ้าเนเปียที่ว่าตัดไม่ค่อยขาดแทงเขาก็เลยทำมาแบบนี้
อืม ข้อดีอย่างคือมันไม่ตันอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
มันตันอ่ะอืม
หลอดของค่อนข้างใหญ่มาก
ใช่ใหญ่
แต่ระบายความร้อนก็ในระดับหนึ่งครับ
อืม
ยังไงมันก็จะสู้พวกแผงหม้อน้ำอย่างนั้นไม่ได้อยู่แล้ว
เป็นสีเหล็กไม่ได้ อ่า
แต่คืออันนี้คือความแข็งแรงเลยแหละ
อ๋อ
ผมดูแล้วคือเขาออกแบบมาค่อนข้างดีเลยดีเลยครับ
ดีใช่ ใช่ดีเลยนี่ นี่หม้อน้ำก็อันนี้นะครับหม้อน้ำก็จะเป็นใช้น้ำมันดันของวอลโว่ใช่ไหมครับวันนี้
ใช่
อ้าว
เป็นของวันโว่เลย
นี่คือภายในนะครับอันนี้คืออะไรพี่
อันนี้เป็น control ครับเป็น control เดินหน้าถอยหลังครับ
คอนโทรล โอ้โห
ปกติ control รถเกี่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นมือกันถ้าส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
แต่ทีนี้สำหรับผมอะผมว่า
อืม
มันห่างมือเวลาเราบิดซ้ายบิดขวาเวลาหลบ
อ่า
วัชพืชพวกต้นกระถินหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันจะค่อนข้างที่จะห่างมือไปหน่อยผมก็เลยว่า
อ๋อคือ
เปลี่ยนมาใช้แบบนี้ดีกว่าเพราะว่า
อืม
ผมถนัดเท้า
อืม
แล้วรถที่เคยใช้อยู่เป็นรถคีบอ้อยมันก็ control เท้าซึ่งมันคล่องตัวกว่า
อ๋อ อ้อยก็สามล้อใช่ไหมที่ว่าเคยหมุนเล่นนะ
ใช่ ใช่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 ประมาณนั้นเลยแต่รถอ้อยรถคีบอ้อยอ่ะมันจะยกเท้าออกจาก
อืม ครับ
control ไม่ได้
อ่าเพราะอะไรพี่
พอยกปุ๊บมันหมุนทันทีเลย
เหรอ
มันจะไม่มีแบบนี้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยรถนะมันจะอยู่ระหว่างกลาง
อืม อ่า เดินหน้าถอยหลังได้
เดินหน้าถอยหลังได้เหมือนรถคีบนั่นแหละแต่ว่าเวลาเรายกเท้าออกปุ๊บ
อืม อืม
รถจะหยุด
อืม
แต่ถ้าเป็นรถคีบ อ้อย
อืม
เวลาเราชักเท้าออกถ้าเราไม่ safety ไม่ล็อกล้อก่อน
อืม
หมุนแน่นอนครับเพราะมันไม่มี
อืม
safe ตรงกลาง
อ๋อ
มันไม่มี safe ตรงกลางคือข้อเท้าเราต้องเกร็งอยู่กับแผ่น control อยู่ตลอด
รถคีบนี่ก็เป็นไฮดรอลิกอะพี่
ไฮดรอลิกเหมือนกันเป็น 3 ล้อใช่เป็นแต่เป็นรถนอกคันนั้นอ่ะใช่ก็เลย
อ๋อ อื ม อืม แล้ว อันนั้นคือ
อันนี้เป็นชุดคลัตช์ครับคลัตช์ที่ว่าเหยียบเข้าเกียร์เพื่อที่จะมา
คลัตช์ อืม
ปั่นการทำงานหัวตัด
ปั่น อ่า
อันนู้นก็จะเป็นเกียร์ ตัวนะแท่งเขาสี
สี
เขียว
สีเขียว
จะเป็นเกียร์ก็ใส่ปกติก็ใส่อยู่มันเกียร์4ครับ
อืม
ตัวนี้จะเป็นคันโยก
อืม
ลำเลียง ชิ้นหญ้าลงกระบะฮะ อันนี้ก็จะเป็น control บูมยกขึ้นยกลง
อืม
ส่วนคันโยกด้านในนั่นจะมีหลายจุดครับ
อืม
จะมีคันเร่งมียกกระบะ dump
ครับ
แล้วก็ยกเท dump
อืม
แล้วก็ปรับปองบิดซ้ายบิดขวา
อ๋อ
แล้วก็ปรับตรงปากเป็ดด้านบนเอาไว้
ก้มเงย
ดูเวลาตะกร้าเต็มหรือไม่เต็ม
อ๋อ
จะมีกล้องหน้ารถ
อ๋อมีกล้องอีก
มีกล้องอีก
อ๋อดูข้างบนว่า
ใช่ตรงปลายปากเป็ดจะมีกล้อง
เต็มเปล่า อ่า
อยู่ตัวหนึ่งเพื่อที่เอาไว้ดู
อืม
เวลาหญ้าว่าเต็มตะกร้าหรือยังไม่เต็ม
อืม แล้วอันนี้คือ ไอเกียร์ฝากปั่นอะไรพี่อันนี้
อันนี้เกียร์ฝากจะมาปั่น control ยกบูมนี่แหละครับยกบูมยกกระบะ
อ๋อ control
dump ยกกระบะ
อืม
หญ้านี่นะครับ
อ๋อก็แยกกับไอตัวปั๊มใหญ่
ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นที่เขา
อ่า
ต่อแยกออกมาที่หนุ่มเขาคิดค้นของเขาออกมา
อืม อืม นี่ครับ
ถือว่าสุดยอดมากครับช่างไทย
ใช่เลยพี่ โหย สุดจัดของจริง อ๋ออันนี้ก็เป็นแผงคอนเดนเซอร์แอร์แผงคอนเดนเซอร์แอร์
เป็นแผงแอร์ครับ
อืม
ตัวนี้เป็นแผงแอร์ อันนี้เป็นถังน้ำมันไฮดรอลิก
ถังโซล่าตรงไหนพี่
ถังโซล่าอยู่ซีกนู้นครับ
อ๋อซิกนู้น
อยู่ฝั่งนู้นข้างกองเลยข้างกองอากาศ
อ๋อ อืม
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น control ระบบของเขาที่อยู่หน้ารถ เนี่ยตามสายไฮดรอลิกเข้า
อืมตรงนี้นี่เอง
ใช่
โอ้โห
มีหมายเลข คัสซีมีทะเบียนการซื้อขายเหมือนรถเกียว
เหรอ
หมดทุกอย่างเลย นะฮะ
อ๋อ แล้วก็ข้างหลังมันจะมีไอตัวไอ้นี่ตัวลำเลียง
ใช่ครับ
อืมผมนึกว่ามันเทเลยเอาเปล่าแล้วมันมีตัว
มันเป็นตัวลำเลียงครับ
อืม
จะดีกว่าฮะสำหรับบางค่ายที่ว่าทำเป็นแบบ ยกตะกร้าแล้วก็เทเลยก็มีเหมือนกันแต่อันนั้นอ่ะ
อืม ออกไปเกลี้ยงไหม
มันเหมือนแบบว่าถ้าเจอรถกระบะสูงๆเข้าไปอ่ะ
อืม
2 เมตร 20อะไรเงี้ย
อืม
ถ้ามันยกไม่สูงขนาดนั้นมันก็เทลงไม่ได้
อ่า ใช่
มันต้องแบบเดินหน้าเขย่าเขย่า
อืม
อ่ะพอเดินหน้าเขย่าปุ๊บแล้วของอยู่ข้างบนตั้ง3 ตันน่ะ
อ่ามันโยก
มันโยกอ่ะแล้วเสาพวกนี้เราก็ไม่มั่นใจไง
อืม ใช่
ประมาณนั้นแต่ถ้าอย่างเงี้ยกระบะสูง ไม่เกิน2 เมตร 20 2 เมตร 10เนี่ยครับ ยกไปพอดีปุ๊บสามารถปั่นลำเลียงได้เลย
แล้วปั่นแรงด้วยนะพี่
ใช่ครับปั่นแรง
ปั่นแรงด้วย
ใช่ปั่นกระเด็น <laughs> กระจายเลย
ใช่ใช่ มารอดูตอนทำงานกันนะ ว่าการทำงานประมาณไหนนะครับ โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ